ก็ในการลงพื้นที่หลายๆอย่างของทางนายกเองนะฮะแล้วก็เรื่องของการพัฒนานะครับรัฐบาลมีการวางแนวทางการยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นจุดหมายที่โดดเด่นในการจัดงานเทศกาลพร้อมผลักดันเป็น
อืม
Festival Hub ระดับโลกอันนี้ต้องสังเกตได้ก่อนเลยว่าอย่างสงกรานต์ของเราเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ก็คือเป็นงานเป็น
ค่ะ อืม
festival คือเป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ส่งเสริมงานนี้ว่าเป็นงานที่แบบเรียกว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องมาให้ได้สักครั้งในชีวิตก็คือมาที่ประเทศไทยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ครับทางคุณชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงความสำเร็จผลงานที่เป็นรูปธรรมนะครับซึ่ง ในประเด็นที่ทางรัฐบาลเองแล้วก็นายกได้ไปพบปะหารือกับผู้บริหารสำคัญของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมระดับโลกส่งผลให้มีความคืบหน้าการจัดกิจกรรมระดับโลกในไทยครับทั้งงานเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่าง Summer Sonic แล้วก็ Tomorrowland ครับยืนยันนะว่าเตรียมจัดงานที่ไทยภายใต้ชื่อ Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคมปีนี้ หกสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ที่ Impact เมืองทองธานีครับเป็นการต้องบอกว่างานนี้ Summer Sonic เนี่ยมีในเอ่อเป็นเทศกาลที่มีในต่างประเทศซึ่งนี่จะเป็นการจัดงาน
อืม
Summer Sonic ครั้งแรกในอาเซียนไม่ใช่เพียงแค่ในไทยนะในอาเซียนครับและก็เป็นครั้งที่สองที่นะครับนอกประเทศญี่ปุ่นโดยเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและก็ผู้จัดงานครับแล้วก็
ค่ะ อืม
<coughs> ผู้ถือลิขสิทธิ์ครับซึ่งจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมหรือว่าวันพุธนี้นะครับขณะที่เทศกาลดนตรีแนวเพลง อี ดี เอ็ม อย่าง Tomorrowland ครับตืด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 อาดอาดเคยเคยฟังไหม
อืมไม่
พี่เคยฟัง อี ดี เอ็ม ไหม
ไม่อะ ฟังตอนนี้แหละ <chuckles>
พี่น้อยเป็นคนที่ฟังเพลงเป็นเพลงที่บรรเลงเพลงร้อง อี ดี เอ็ม บางท่านก็เข้าไม่ถึงเหมือนกันนะครับเป็นเพลงที่ไม่มีเนื้อร้องเท่าไหร่เลยเป็นจังหวะดนตรีที่มันตืดตืดตืดนั่นเองนะครับอย่างงาน
อา ๆๆอา ๆ ๆ อืม
Tomorrowland เนี่ยก็เตรียมจัดงานในไทยนะครับโดยจะเริ่มจัดก็คือปี หกเก้า และจะเป็นการจัดต่อเนื่องทุกปีเลยถึง สิบปี
โอ้โฮ
คือปี หกเก้า ถึงปี เจ็ดเก้า
ค่ะ
ต้องบอกว่า มีเพื่อนในรุ่นราวคราวเดียวกันหรือว่ารุ่นน้องรุ่นพี่เนี่ยเป็นสาย
อืม
อี ดี เอ็ม แล้วก็จะมีบ่อยๆมากคือการบินไปงาน Tomorrowland กันที่ต่างประเทศ
อื ม
แล้วเป็นงาน festival ที่แบบมันมันเหมาะสำหรับคนที่เป็นชื่นชอบดนตรีแนวอิเล็กทรอนิกส์ถ้าเกิดมาจากในไทยได้ไม่ใช่เพียงแค่คนไทยจะเที่ยวง่ายขึ้นไม่ต้องไปต่างประเทศแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะมาไทยมากขึ้นเพื่อจะมาเที่ยวงานเทศกาล
อืม
festival ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ครับรัฐบาลมีการพูดคุยกับผู้จัดงานเทศกาลระดับโลกอีกหลายรายนะ เพื่อให้นำงานมาจัดในไทยซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ สะท้อนศักยภาพและความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานของไทยครับ ตรงนี้รัฐบาลจะผลักดันให้ไทยเราเป็นเจ้าภาพจัดงานสำคัญในระดับโลกอย่างต่อเนื่องนะครับและนี่จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือเสริมประโยชน์ทางเศรษฐกิจเพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชนไทย พร้อมขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันส่งเสริมการจัดงานเทศกาลในไทยให้โดดเด่น เชื่อมั่นในศักยภาพและความพร้อมของไทยในทุกด้านโดยเฉพาะด้านโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาลนั้นผลักดันอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับเสน่ห์ในความเป็นไทยความเป็นเจ้าบ้านที่ดี จะส่งเสริมให้ผู้จัดงานระดับโลกปักหมุดไทย เป็นอีกจุดหมายที่โดดเด่นในเวทีเทศกาลโลกนั่นเองนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่าง
อืม
ที่มิลลิไปเมื่อประมาณ สอง ปีคือโคเชล่า
อืม
อันนั้นก็เป็นเทศกาลดนตรีอย่างหนึ่งซึ่งโคเชล่าไม่ใช่เป็นแค่คนในประเทศแต่คนต่างประเทศก็จะไปเหมือนกันแล้วก็มีศิลปินมากมาย ถ้าเราดึงอย่างโคเชล่ามาจัดที่เมืองไทยหรือผมพูดตัวอย่างแล้วกันเทศกาลดังๆ
อืม
มาจัดที่เมืองไทยได้นะครับรับรองว่าจะมีชาวต่างชาติเพื่อเพื่อมาไทยเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มาเที่ยวเขาจะมาแค่งาน
ค่ะ
festival แล้วพอมาปั๊บอุ้ยเมืองไทยไหนๆก็มาเที่ยวแล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรมากมายก็จะไปเที่ยวที่อื่นต่อด้วยนั่นเอง
ค่ะ ดีเลย
แต่แนะนำว่าการจัดงานเหล่านี้ไม่ควรจะกระจุกในกรุงเทพควรจะกระจายไปตามหัวเมืองใหญ่ๆเพื่อจะได้ส่งเสริมของในท้องถิ่นด้วยเหมือนกันอย่างเช่น
อืม ค่ะ
กรุงเทพหรือว่าสถานที่ที่จัดได้อย่างบุรีรัมย์เนี่ยเชียงใหม่สงขลาประมาณนี้นะครับ
อืม อืม ค่ะ เมืองใหญ่ ๆ เนาะ